ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ คือขั้นตอนในการ ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งด้านหลังนี่จะเป็นการปลูกข้าวแบบเรียกว่าเป็น traditional ดั้งเดิมนะครับ แต่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็มีการจัดฉากบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็คือไม่ได้หว่านอะไรจริงแต่ทำให้ดูนะครับทำให้ดูเดี๋ยว ผู้ชมชมแล้วเอ๊ะทำไมตกกันอย่างนี้นะครับแต่นี้ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าเป็นไง สมัยก่อนทุกท่านปลูกข้าวนี่ต้องมองเห็นอย่างนี้เลยครับ เราเริ่มมาปลูกข้าวในโดยเฉพาะในนาที่เป็น lowland หรือว่าเป็นที่มีน้ำชลประทานต้องปลูกน้ำขังเนี่ย เราก็ปล่อยน้ำเข้า นะครับ เสร็จแล้วก็ก่อนจะปล่อยน้ำเข้าก่อนจะเตรียมดินเนี่ยชาวนาไทยเนี่ยจะต้องเตรียมกล้าก่อนนะครับ เราเรียกว่าตกกล้านะครับ ก็คือมีการหว่านกล้าแบบหนาแน่นนะครับ หว่านกล้าทิ้งไว้ประมาณ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะครับ จนกล้าโตประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ อันนี้ เล็กไปนิดนึงนะครับ ก็ จากนั้นก็มีการมาถอนกล้าครับ การถอนกล้าก็คือถอนเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะครับ กล้าล้างน้ำเสร็จมัดไว้เป็นฟ่อนๆอย่างนี้นะครับ มัดเป็นฟ่อนๆอย่างนี้แล้วเขาก็จะเอาไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับ เอาไปวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้ใกล้สะดวกนะก็จะมีการโยนไปวางจากนั้นคนดำนะครับ ถ้าสมัยก่อนเลยเราจะมองเห็นการลงแขกดำนาเลยนะครับ เรียงกันเป็นแถวยาวนี่เลยครับ เกษตรกรแล้วก็หันหลังแล้วก็ดำกันเป็นแถวเป็นสนุกสนานนะครับ ก็คือขั้นตอนที่มีผู้คนมาใช้ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้แรงงานเยอะที่สุดนะครับ ใช้พลังเยอะที่สุดนะครับ ก็มีการตกกล้าถอนกล้า ล้างกล้า มัดกล้าเป็นฟ่อนอย่างนี้เอาไปวางจากนั้นก็ หน้ากระดานเรียงแถวดำนากันเลยนะครับ ก็ถือพอถึงตอนนี้ก็ เราตกกล้า เสร็จแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างอันนี้เหมือนกับ ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ มัดเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงตอนดำแล้วครับ ยิ่งก้มเยอะๆนะก้มแบบครับถึงขั้นตอนการดำนาก็นะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับก็หยิบแล้วก็ดำนะครับท่านจะเห็นนะครับ อันนี้เป็น ถ้าเป็นคนไทยจะต้องรู้เลยครับว่าอาชีพชาวนาคือหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับนี่คือเป็นที่มาของหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับ เป็นงานหนักนะครับ ต้องก้มหลังนะครับ แล้วก็ ต้องก้มหน้านะครับ หลังก็ หันขึ้นฟ้าเลยครับ หน้าก็หันลงดินนะครับ เป็นการที่เหนื่อยนะครับ เราต้องทำนะครับปัจจุบันเราไม่ค่อยเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ ในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าในที่อื่นก็ยังคงพอมีอยู่ครับเพราะว่าแรงงานหายาก ก็หลังก็เริ่มจะแย่กันไปหมดแล้วนะครับคนรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยมาทำเพราะเป็นงานเหนื่อย อันนี้เราก็ยังไม่สามารถทำได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ก็คือหายากมากเราก็เลยต้องจัดทำให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ ดำนานะครับ แบบดั้งเดิมของไทยนะครับ ที่ในอดีตนะครับ แบบที่เราเรียกว่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
เดี๋ยวผมมา กลับไปช็อปอาจารย์